สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องยูทูบอีสานบ้านข่อย channel นะจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาชมสวนหมากแข้งจ้าพี่น้อง หมากแข้งเฮาเพิ่งลงปลูกเนาะจ้านี่ เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้อง เขียวๆ นี่จ้า ที่พี่น้องเหลียวเห็นอยู่นี่ ต้นหมากแข้งนะจ้า หมากแข้งพันธุ์อีหยังก็เหรอ เฮาก็จำบ่ได้ นี่จ้า เป็นหมากแข้ง 400 ต้นจ้า อยู่นี่ที่ปลูกอยู่นี่พี่น้อง หมากแข้งโครงการเขาเจ้าปลูกส่งโรงงานเนาะจ้า มะเขือพวงเนี่ยเขาเอิ้น เพิ่งลงปลูกได้ 2 มื้อเนี่ยนะพี่น้องนะ ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ บ่ทันได้งามปานใด 400 ต้นจ้ะพี่น้องนี่ พื้นที่ที่เฮาใส่ปลูกประมาณไร่หนึ่งเนาะจ้ะนี่ 1 ไร่ 400 ต้นเนาะจ้ะ ระบบน้ำเฮาก็ใส่น้ำหยดจ้ะพี่น้อง น้ำหยด แดดกำลังจ้าเนาะจ้ะพี่น้อง สวนข้างๆ นี่เป็นสวนหญ้าเนาะจ้ะ หญ้าลูซี่ ระยะห่างที่เฮาปลูกเนาะจ้ะ 2 เมตรจ้ะ ระหว่างต้น 2 เมตรคูณ 2 เมตร หรือเปล่า บ่แม่น ประมาณเมตร 50 หรือ 2 เมตรนี่ละ พี่น้องเฮาก็จำบ่ได้ เพราะว่าพ่อเป็นคนเฮ็ดเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นต้นพันธุ์มันจ้ะพี่น้องนี่ ความสูง นี่จ้ะ แต่กี้เฮาปลูกบักพริกเนาะจ้ะ ปลูกบักพริกแล้วก็ปลูกมัน มันก็พอได้ใส่พี่น้อง ก็เลยเปลี่ยนมาหันมาปลูกบักแข้งเบิ่งเนาะจ้ะ ลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง จะประมาณนี้จ้ะ ชีวิตบ้านๆ สวนทางข้างเฮานี่จะเป็นสวนมันของป้าเนาะจ้ะนี่ สวนมันสำปะหลัง เพิ่งลงปลูกคือกันพี่น้อง ยังบ่แตกยอดเลยจ้ะ โอ้ย แดดแฮงคักพี่น้อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าพี่น้อง นี่จ้ะ ฟ้าก็มีเมฆแหน่ แต่ก็แดดจ้าคือเก่าเนาะจ้ะ บ่มีหยังหลายพี่น้อง พามาชมหมากแข้ง ถ้าเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใด เขาเจ้าว่าอายุมันอยู่ได้โดนเด้อจ้ะพี่น้อง ประมาณ 2-3 ปี 3 ปีนะจ้ะ ก็ประมาณนี้ ต้นหมากแข้ง ต้นหนึ่งนี่ ตีเฉลี่ยได้จักกิโลล่ะฮะ ก็บ่เคยปลูกเนาะจ้ะนี่ ผู้ใดเคยปลูก ผู้ใดเคยมีประสบการณ์ก็แนะนำขั้นตอนการดูแลมาให้เฮาฟังนำแหน่เด้อพี่น้อง ปลูกเทื่อแรกจ้ะ หมากแข้งบ่เคยลงปลูกจักเทื่อ บ่เคยมีประสบการณ์ในการปลูกหมากแข้งเลยจ้ะ เพิ่นเขาเจ้าว่าดูแลบ่ยากเนาะ เฮาก็เลยลองเบิ่งเนาะจ้ะ ขั้นตอนก็สิบ่ยุ่งยากส่ำบักพริกดอกจ้า เพราะว่าบักพริกนี่ต้องได้คลุมผ้ายางเจาะรูโน่นนั่นนี่หลายอย่าง แต่บักแข้งเฮาก็นี่ ก็ลงแปลงได้เลย บ่ต้องคลุมผ้ายางเนาะจ้ะ หน้านี้ก็หน้าแล้ง สิเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง ระบบน้ำเฮาใช้คือเก่าจ้ะ โซลาร์เซลล์ของเฮา ที่เฮาได้ติดตั้งไว้ ย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าตะเว็นมันนั่น หันทางตะเว็นหลายโพด เนี่ย เอากลับกล้องให้เบิ่ง นี่ สิประมาณนี้เนาะจ้ะ ต้นกะซื่นสดใสดีอยู่พี่น้อง เป็นตาติดอยู่จ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องยูทูบอีสานบ้านข่อย channel ได้เด้อจ้ะ คลิปเฮาก็สิได้ลงห่างๆแหน่จักหน่อยช่วงนี้ ยุ่งยากหลายอย่างพี่น้อง บ่ค่อยได้มีเวลามาเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะ มื้อนี้มีเวลาก็เลยออกมาสวน ก่อนปลูกเฮาก็ต้องเตรียมดินไถหลายๆรอบเนาะพี่น้อง แล้วก็หว่านปูนขาว เพื่อที่สิบ่ให้มันเป็นเชื้อราเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นสวนบักพริกเก่า ย้านมันมีเชื้อราเนาะ ตัววุ่นวายมาแล้ว มาท่งนากับหลานจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะจ้ะ ช่องยูทูบอีสานบ้านข่อย channel เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า